โลกยุคดิจิทัลที่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันที่หลากหลาย การให้บริการภาครัฐจำเป็นต้องปรับตัวให้ทันต่อยุคสมัย เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และผู้ประกอบการที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทย ระบบการให้บริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ Biz Portal จึงถูกพัฒนาขึ้น เพื่อช่วยให้ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถติดต่อราชการได้ง่ายและสะดวกขึ้น สามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา ตั้งแต่ต้นจนจบผ่านระบบออนไลน์แบบเว็บเดียวจบครบทุกเรื่องที่ bizportal.go.th คุณสมชายมีความสนใจที่จะเปิดร้านค้าปลีก แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะมีผลประกอบการที่คุ้มค่าหรือไม่ คุณสมชายสามารถเข้ามาที่ระบบ Biz Portal เพื่อค้นหาข้อมูลการประกอบธุรกิจได้จาก Smart Info ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลจากคลังข้อมูลธุรกิจของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เช่น แนวโน้มผลประกอบการ อัตราการเติบโตของรายได้รวม โอกาสและภาพรวมดัชนีทางธุรกิจรายจังหวัดเป็นต้น ซึ่งเป็นข้อมูลที่จะช่วยคุณสมชายในการตัดสินใจทำธุรกิจและหากคุณสมชายตัดสินใจจะเปิดร้านค้าปลีก แต่ยังไม่ทราบว่าต้องขอใบอนุญาตใดบ้าง ระบบ Biz Portal มี Smart Quiz ที่จะช่วยแนะนำใบอนุญาตที่ต้องขอจากภาครัฐ พร้อมให้ข้อมูลเกี่ยวกับค่าธรรมเนียม และระยะเวลาที่ใช้ในการพิจารณาอนุญาตเบื้องต้น หรือหากคุณสมชายมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ผ่าน Smart Chat ในเบื้องต้น การเปิดร้านค้าปลีกต้องขอใบอนุญาตในการจัดตั้งร้านค้า และสินค้าที่จะนำมาจำหน่าย 7 ใบอนุญาต ต้องกรอกข้อมูลถึง 310 รายการ ต้องเตรียมเอกสารประกอบถึง 98 ชุด และต้องติดต่อหน่วยงานราชการทั้งหมด 3 แห่ง แต่ทั้งหมดนี้สามารถยื่นคำขอได้พร้อมกันผ่านระบบ Biz Portal โดยสามารถกรอกข้อมูลที่ซ้ำกันเพียงครั้งเดียวด้วย Smart Form และอัปโหลดเอกสารประกอบผ่าน Smart Doc เพียงชุดเดียว และยังเชื่อมโยงข้อมูลและเอกสารบริษัทจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามาให้แบบอัตโนมัติ เพื่อให้ระบบ Biz Portal ช่วยกระจายคำขอและเอกสารประกอบไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยใช้การลงทะเบียนและลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานและหลักเกณฑ์ที่กำหนด และมีผลทางกฎหมายเช่นเดียวกับการลงลายมือชื่อบนเอกสารกระดาษ ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานและหลักเกณฑ์ว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หลังจากยื่นเรื่องแล้ว ระบบ Biz Portal จะแจ้งวันที่คาดว่าจะแล้วเสร็จ และคุณสมชายยังสามารถติดตามทุกสถานะของทุกใบอนุญาตที่จุดเดียว ผ่าน Smart Track และได้รับอีเมลแจ้งเตือนในทุกสถานะ เมื่อได้รับอนุมัติ คุณสมชายสามารถเลือกช่องทางชำระเงินที่สะดวกแบบ Smart Pay และสามารถรับใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์และใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์ Smart License ที่สามารถใช้แทนใบอนุญาตกระดาษได้ และสามารถทำธุรกรรมกับภาครัฐได้ ทั้งการขออนุญาตใหม่ การต่ออายุ การแก้ไขเปลี่ยนแปลง และการยกเลิกใบอนุญาตผ่านระบบ Biz Portal โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ bizportal.go.th ซึ่งรองรับการใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต ระบบ Biz Portal จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่แสดงถึงการพลิกโฉมการบริการของภาครัฐ ให้ก้าวทันยุคดิจิทัลที่มีการบูรณาการ การเชื่อมโยงถึงกัน และการมีส่วนร่วมในการพัฒนางานบริการของทุกภาคส่วน ซึ่งจะยังคงพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางบริการภาครัฐที่มีความมั่นคง ปลอดภัย และสามารถตอบโจทย์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน และผู้ประกอบการ คล้ายคุณสมชายอีกกว่า 3 ล้านรายทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ก้าวหน้า การพัฒนาสังคมที่ทั่วถึง และการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป